โดยการปลูกดอกดาวเรืองเป็นไงบ้างคะ
ก็ จริงๆรู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาเพราะว่าถ้าวันนี้ไม่ได้มากับ RS เนี่ยก็คงจะไม่ได้มีโอกาสมานะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันก็เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งนะครับถึงความจงรักภักดีของประชาชนไทยต่อพระองค์ท่านนะครับที่ได้ทรงงานเหนื่อยมาตลอดทั้งชีวิตเลยนะครับก็เป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ก่อนท่านจะ ก่อนจะมีพิธีเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้มาถวายความรำลึกนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับโดยการปลูกดอกดาวเรืองครับ
ที่จะมีแผนเป็นจิตอาสาไปทำอะไร เกี่ยวกับในหลวงไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะไปแน่นอนครับ
งานตอนนี้เป็นไงบ้างคะยังค่ะ
ครับตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่ครับหลังจากกลับมาก็ ถ่ายเรื่องพยัคฆาครับตอนนี้ก็คิวก็4วันต่ออาทิตย์ก็ทำงานเรื่อยๆอยู่ครับ
เริ่มเข้าที่เข้าทางหรือยังคะ
เข้าที่เข้าทางแล้วครับตอนแรกก็
ต้องรื้อฟื้นอะไรไหมหลังจากหายไปนาน
พอสมควรครับพอสมควรเพราะว่าจริงๆพอเราไม่ได้ทำงานหรือไม่ได้เล่นละครมาประมาณเกือบปีเนี่ยมันก็มีความ ประหม่าคือไม่รู้ว่าจะกลับไปแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีช่วงแรกๆที่มันจะตะกุกตะกักนิดหน่อยแต่ว่าก็ตอนนี้ก็โอเคขึ้นมาแล้วครับ
มีบทอะไรอยากจะท้าทายอะไรอีกไหมบทบาทที่เราอยาก รับนอกเหนือ
ไม่ครับก็ขอเป็นงานเยอะๆดีกว่าครับช่วงนี้นะฮะเพลงก็ น่าจะไม่ได้มีโอกาสทำกับ RS เท่าไหร่แล้วล่ะครับเพราะว่านโยบายก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยใช่ไหมครับแล้วว่า
ซึ่งเราก็จะไม่ทำเลย ไม่กลับมาร้อง
คือใน part ของผมเป็น part นักแสดงด้วยครับมันยิ่งห่างไกลคือต้องบอกว่าตอนนี้ผมในฐานะตอนนี้ที่ผมเป็นเนี่ยคือเป็นนักแสดงของช่อง8นะครับก็คือหลุดจากคำว่าเป็นนักร้องไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าผมจะได้เป็นร้องเพลงเนี่ยก็ต้องให้นักร้องร้องก่อนถูกไหมฮะซึ่งตรงนั้นน่ะผมว่าตอนนี้ก็อาจจะนิดนึงแล้วนะครับแล้ว
คิดถึงงานเพลงเหรอ
เสียดายครับพูดแล้วจะร้อง
เพราะเราเกิดจาก
ไม่ใช่ครับคือเราอ่ะคือตอนแรกเนี่ย ที่ผมเข้ามาเป็นนักร้องเนี่ยตอนนั้นผมยังไม่เก่งเลยไม่เก่งแล้วพอเล่นทำมาเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าเราเริ่มชอบแล้วพอถึงจังหวะเราเริ่มชอบปุ๊บเนี่ยมันกลับหยุดลงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนยังค้างในใจอยู่ว่าเรายังอยากทำให้มันดีกว่านั้นนะแล้วก็ ดำเนินต่อนักร้องแต่ว่าตอนนี้ก็มีอีกหน้าที่หนึ่งแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็ยังอยากร้องเพลงอยู่เรื่อยๆครับ
ปล่อยเป็นซิงเกิลอะไรอย่างนี้เบาๆ
เดี๋ยวนี้เขามีโปรดิวเซอร์ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันดีคืนดีเนาะมี
เราก็ทำเองเลย
ก็ไปให้จ้างเขาแต่งอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป
กลัวคนจะลืมลุคนักร้องเรา
อ่า
คือ ผมว่า ตอนแรกก็เป็นปัญหานะไอ้คำว่าลืมลุคไม่เพราะว่าตอนเป็นนักร้องเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเป็นแบบเด็กพอสมควรคือมันก็มีทั้งข้อดีถ้าลืมมันก็ทำให้การเล่นละครสะดวกมากขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆเราก็ยังชอบร้องเพลงอยู่ด้วย ครับประมาณนี้
หัวใจล่ะคะเป็นไงบ้าง
หัวใจก็ไม่มีครับก็ยังโล่งๆอยู่ครับ
ไม่ทำไมโล่งอ่ะ
<laughs> ทำไมมันโล่งมันโล่งมานานแล้วครับผมเป็นคนไม่ได้ขวนขวายด้วยครับ
อ่ะ
ก็เลยให้มันเป็นไปดีกว่าครับ
ไม่มีใครเข้ามาบ้างเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
ไม่เหงาอะคะ
ก็คงไม่ใช่หรอกครับเพียงแต่ว่าคือผมเป็นคนขี้อายครับผมไม่ค่อยกล้าแบบจีบใครก่อนอะไรเงี้ย
แต่เขามาจีบเราก่อนได้ไหมล่ะ
ก็มีบ้างแต่บางที คือเรียกว่าอะไรมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาด้วยครับประมาณนี้ครับ <laughs> ครับ
พี่คำถามตัวเองเหรอ ค่ะสเปคเป็นแบบไหน
สเปคเป็นแบบไหนก็คือมาถึงอายุเท่านี้แล้วผมว่าก็อยากให้ได้คนที่แบบเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้วยโตกว่าก็จะดีมากครับ
นี่เลย
ดีครับ คือมันเหมือนคุยกันรู้เรื่องนะครับเราเป็นปรึกษาเขาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังโสดสนิทไปก่อน
โสดสนิทครับโสดสนิทมากๆครับ
อืม
ถามถึงงานถ่ายแบบนิดนึงค่ะ จะมีโอกาสได้เห็นแบบเซตแฟชั่นแบบเซ็กซี่ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก่อนออกมาจากกรมเนี่ยตอนนั้นคือน้ำหนักผมมากกว่านี้ประมาณสัก4 โลแต่ตอนนี้ผมลงมาเยอะเลย
ลงเองหรือว่ามันหรือเราตั้งใจลด
คือพอตอนอยู่ตอนเป็นทหารเป็นช่วงต่อเนี่ยมันว่างไงครับ
ค่ะ
เราก็เลยทำทุกวันมันก็เลยมาแต่ว่าพอเราเริ่มทำงานแล้วเนี่ย
ค่ะ
เวลาอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแต่ว่าเดี๋ยวตั้งเป้าว่าซัมเมอร์หรือว่าปีใหม่เนี่ยจะกลับมาอีกรอบนึง
จะพร้อมหุ่นซิกแพค
จะให้มันแบบไปอีกเลเวลหนึ่งด้วยครับก็
นี่ถ้ามีคนติดต่อถ่ายแฟชั่นก็พอ
พร้อมครับพร้อมครับพร้อมมากก็ขายตรงนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าติดต่อก็ปีหน้า
เราได้ขนาดไหน
เต็มที่เลย
ก็ผมว่าผม27 28 27แล้วครับก็เต็มที่ครับเต็มที่ถ้าก็ต้องมาคุยกันดูถ้าแบบอยากให้มันออกมาเป็นศิลปะมากกว่าแต่ก็เต็มที่ครับ
เอาไปแล้วเหรอ โอเคครับ